นี่นะครับสมัยเป็นเด็กๆถึงหน้าเกี่ยวข้าวจะเล่นปี่ นะครับ ปี่ที่ทำจากตอซังข้าวนะครับตอซังข้าวที่เกี่ยวข้าวไปแล้วนะครับ ก็จะ วิธีทำก็อย่างนี้นะครับจะตัดเอาเอาลำอย่างนี้ขังข้อ ขังข้อไว้ข้อหนึ่งนะครับ ข้อข้อหนึ่งแล้วก็จะ ความยาวนี่แล้วแต่เราจะต้องการนะครับ ไปดูข้างในเนี่ยมันจะมีไอ้ มันจะมีแบบเป็นไอ้เยื่อๆนะครับเราจะต้องแหย่ออกนะครับเดี๋ยวหาไม้แหย่กัน อย่างนี้นะครับก็แหย่ แหย่มันออกเพราะมันจะมีเยื่อฝังอยู่มันจะไม่ดังนะครับ เรียกว่าปี่ย่อนะครับปี่ย่อภาษาเป็นบ้านเรียกว่าปี่ย่อก็จะบีบตรงเนี้ยนะครับ ที่ติดกับข้อเนี่ยบีบให้มันแตก ครับ บีบให้มันแตกเป็น เส้นๆนะครับ อย่างนี้นะครับ นี่นะครับมันจะออกเป็นอย่างนี้ เห็นไหมฮะ มันออกเป็นอย่างนี้ ตรงนี้คือจะเป็นลิ้นลิ้นของปี่เป็นลิ้นในตัวนะครับ ตรงนี้ก็อมเวลาอมเราอม เราอมให้หมดลิ้นมันนี่นะครับอมให้หมดลิ้นมาถึงประมาณนี้แล้วก็เป่าเป่าลมออกมา นี่นะครับเรียกว่าปี่ย่อ เด็กสมัยโบราณเล่นกันนะครับ ก็เล่นกันแต่ทีก็ทำ ทำรูนะครับก็เจาะรูแบบรูคุยเอาไว้นับเป็นเพลงนะครับที ก็น่าจะเป่ายากขึ้นหน่อยนะก็หัดทำตรงนี้กัน นะครับ เราบีบ ทำค่อยๆนะครับเวลาทำให้มันเป็นอย่างนี้ เรียกว่าปี่ย่อ ตรงนี้จะเป็นลิ้นมันนะเราเวลาเราอมเราอมให้มาถึงนี่ เราเป่าลมมันจะผ่านลิ้นตรงนี้มันจะมีเสียงดังเป็นปี่ อย่างนี้นะครับ ปี่ย่อปี่สมัยโบราณครับเล่นทุ่งนานี่เป็นเด็กไปเล่นทุ่งนานี่เป่ากันโอ้โหหลายๆคน เป็นสิบคนยี่สิบคนเนี่ยสนุกดีครับคนต่างคนต่างเป่ามันก็ ลำเฟืองลำใหญ่ลำเล็กกับเสียงมันจะคนละเสียงกันนะครับก็เล่นก็สนุกดีนะ ลองไปหาทำดูนะครับนานี้นาเกี่ยวข้าวมีที่ตอซังข้าวตามทุ่งนา